สวัสดีพี่น้องแพทย์บุคลากรทางการแพทย์ และพี่น้องประชาชนที่รักทุกคน เนื่องในโอกาสวันแพทย์วันที่ 27 พฤศจิกายน 2565 ผมขอส่งความระลึกถึง และความปรารถนาดีมายังแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศทุกคน ในห้วงสถานการณ์โควิด -19 ที่ผ่านมาแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ เป็นผู้ที่มีส่วนสำคัญในการรับมือกับโรคโควิด -19 ด้วยความเสียสละและทุ่มเท ผมต้องขอชื่นชม หัวใจที่เข้มแข็งของแพทย์ และบุคลากรทางการแพทย์ทุกคน ที่ได้อุทิศตนปฏิบัติภารกิจ ในการรักษาดูแล รวมทั้งให้ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันโรคมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อทำให้พี่น้องประชาชนมีความปลอดโรคปลอดภัย และร่วมกันก้าวข้ามผ่านวิกฤตการณ์ครั้งนี้ จนประเทศไทยได้รับคำชื่นชมจากนานาประเทศทั่วโลก แต่อย่างไรก็ตาม แม้ว่ารัฐบาลจะประกาศผ่อนคลายมาตรการโควิด -19 และได้ประกาศให้โรคโควิด -19 เป็นโรคประจำถิ่นแล้ว แต่ผมเชื่อว่าด้วยจรรยาบรรณและจิตวิญญาณของแพทย์ และบุคลากรทางการแพทย์ จะยังคงเดินหน้าขับเคลื่อนงานสาธารณสุขไทย ร่วมกับรัฐบาลอย่างไม่ย่อท้อ เพื่อให้พี่น้องประชาชนปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตต่อไป ในโอกาสนี้ผมในนามของรัฐบาลและพี่น้องประชาชนคนไทย ขอแสดงความชื่นชม แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ ที่ทำคุณประโยชน์ให้แก่ประชาชนและประเทศชาติ พร้อมทั้งขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านทั้งหลายเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาล ให้พี่น้องแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ทุกคน พร้อมทั้งครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ เพื่อร่วมกันเป็นกำลังสำคัญ ในการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชน และขับเคลื่อนพัฒนาระบบสาธารณสุขไทย ให้มีความเจริญก้าวหน้าและมั่นคงสืบไป ขอบคุณครับ